เงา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  โอ้ลูกเอ้า ไอ้ไรอะตอง ไอ้ไรอะตองทอง โอ้ตายโอกแล้วพี่ยันหยัดมันก็ไม่ตองอย่างกลาดเลยอ่ะเกว้นปลายเลยอ่ะ โอ้ยังมั่งเล็กกูบ้างดี <laughs> อยากมั่งเล็กก็ดีคุณ จำเป็นต้องบอกไหมอ่ะ แม่มโอ้ ตุนปอนนะพี่นู้ ไปตายก้อนเอาก้อนตะกัวปลาลังว่า เลยอ่ะ ปะหน้าเบยรอยได้เป ไอ้เกยันหยัดแม่มนักกีกราดตายห้อง ก้าวต่างลังว่ากู เอ้ย ใช่เหรอ ว่าพี่กับพี่อะไร กล้าได้เหรอ แล้วไม่กล้าเด้อกล้าเอา แม่มตำพีไม่กล้าได้ปลีกูต้องตุงเหรอ เมื่อกี้อดตได้แล้วกันนะกูวันนี้ อะไรนะตอง เหล็บปลาลังดูฮึ ไม่ต้องตกใจลูกเออ พอไม่ทำมาตาลายได้เลย ให้แม่นดิ ไม่ทำมาตาลายเลยได้จริงๆลูกเออ หายว่านกู แม่มเข้าต่างหน้าพอไปว่ายี่กันเลยจัดแม่มิ้นนะอยากกาดกันกู ไอ้ร้อยอย่าตรงบนไอ้พี่นู่บนบนอยู่ กูไปดูจางตองเลย ไปดูจางตองเออ แควกออกที่แต่เบามิ้นนี่ โอ้ตัวยาบ้ามันตาอู้จางตองนี่ได้แชมมัน แชมไม่ลาวอ่ะ แชมแชมหมวยต่อยเว้ย ฮะนั่นที่กูได้นากับกูได้นากับอู้จางตองนี่แหละ ใช่อ่ะเวลาครูต่อสู้เข้าเข้าห้าแค่ยันมากูครูกับอู้จางตองนี่แหละ ร้อยนะเออ ไม่ต้องเทวนาจะบาดีมากลูกเออ เก็บตะกอนรับบานเราเออเอาตะ แหล่แล้วว่าผู้คนนี้เนี่ยมีบุญ นะ พอเองเนี่ย ห้าผู้มีบุญอยู่ นั่น ใครที่เดินทางเข้ามาทางนี้แล้วพอจะถามคำถาม คำถามว่าอะไรเหรอ ครับ หน้าผีเรียกหน้าพี่ พี่ดอมไงลุง ไม่รู้เรียกเรียกไปก่อนนะ กูตามคำตามมึงว่า ทำไมเวลามนุษย์เราตายเนี่ย ถึงมีตะเกียงตั้งอยู่หน้าโลงศพ ทำไม คนตาย มีตะเกียงอยู่หน้าโลงศพ ไอ้นี่ผมรู้ผมรู้นี่ผมรู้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 ตอบตอบเออเอาตา ผมรู้ผมรู้ ใช่อะ ใช่มนุษย์เราที่ตายแล้วมีตะเกียงอยู่หน้าโลงศพ พอก็เรียกว่าคนเมาหลักหลักข้าววัวตอนตอนไฟดับแหม่ม ไปดังไป ไม่ตอกแล้วกู แล้วบแล้วบจริงกันเลย ใช่อะเดี๋ยวงานยาผมเลยไฟดับตั้งแต่นี้คนเมาเดินจุดโรง ชอบยาตั้งอยู่นอกเจ็ดแหม่มตึงเอาเอาข้าววัวไปใจเต้นแหม่มเล่บาไหม นกจริงบาในเมืองอ่ะเลิศไปสิ ตอบเร็วลูก กันไม่มีคำตอบพอก็ก็ทุบเลยตอนเดียวเฉย อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวปลาเมย อย่าอย่าเดี๋ยวปลาเมย นะ ตอบเร็วๆลูก พอต้องการที่อยากจะรู้คำตอบว่าเจ้าเนี่ยผู้มีบุญหรือไม่ ตอบเร็วๆลูกใครตอบได้ตอบก่อนเลย มันตอบว่ายังไงทีอะพี่ตอง คำศัพท์เนี่ยผมไม่รู้เลยคำตอบเนี่ยผมไม่รู้เลยคำถามอะไรไม่ก็ไม่รู้ ไม่ใจเลย คำตอบว่าเบื่อเบื่อมึงตอบได้ไหมยัง ตั้งมาเพื่อเร็ววะ ทำไมคนเราตึง ทำไมคนเราเวลาตายเนี่ยตะเกียงตึงตั้งอยู่หน้าลูกศพ กูตอบไปแล้วอย่างเดียวก็ไม่ควานคำตอบกูเล่า แค่แต่เจ้าฟ้ามาตามเล่นนุกตอบมาก็เลย ตอบได้ไหมลูก ผมขอตอบอย่างนี้แล้วกันครับพวกหน้าผี ตอบแบบเลยลูก มนุษย์เราที่เกิดมาโลกโลกนี้ ตอนเกิดมาเนี่ยยังอยู่ในโลกทางมืดแต่เมื่อได้รู้ธรรมขององค์พระสัมมาแล้วเนี่ย รู้แจ้งเห็นจริง พบในทางที่สว่างครับท่าน อ่า อ่าอ่าอ่า ตกไม่ไหลก็ตกเลยเพื่อน ไปเกิดเลยไปเกิดแล้ว ปล่อยไอ้เลยจัดเหมือนนั่งอีเหลือกันนี่ ตัวล่างไม่ไปที่เรา ไปเจตา ได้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 อย่าไปอย่าไปก่อน ได้แล้ววะ บอกเบอร์อีตี นู่นนู่นก็ก็ร้องเพลงเนาะ ไอ้พี่ร้องเพลงร้องเพลงไม่เติร์ดกู วันวัด ไปแล้วก็กูไปเกิดไปเฮ้ย เดี๋ยวคนไปบอกตัวตรงนะกิตี้ สักหวด การเปลด เบอร์กู กูต้องให้กูบอกจริงแต่ว่ามึงจะมึงเจอเลยลูกไอ้เมืองเงา รู้จักพวกกันเหรอเงา นี่ต่างด้าวคนไหนนี่กูรู้จักไปเลยว่าเจอได้มั้ง ซอยอ่ะ ไอ้ตัวเดียวกันไอ้เมืองไอ้ตัวจ้องไอ้ตองไอ้ตัวจ้ามันไอ้รง เห็นมา ตัวแจ้งเห็นจริง คมจัดว่าจองสิบเอ็ด ไม่ด้วย บอกตัวตรงไอ้ตี้ ไม่ได้แล้ว อุ้ยไปเกิดไปเงยกับก็มั่งแกมาทำกรรมมามากแล้วไปลูกเออไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าไป อยู่ก่อน อืม นั่งเปลเลยลาวไอ้พี่รับมาแล้ว ไอ้ร้อยเนี่ย กูไปเกิดไปเงยกับเขามัน ไม่เปล่ากูแหล่แล้ว อืม ไอ้เปรตนี่ก้อยอย่างนี้ อืม แล้วไอ้หนูจักปุ้นใจเดียวใจ อืม ก็จักมึงอ่ะ ว้าว ไม่จบเลยนี่ ไม่รู้แล้วกูไปเกิดไปเอ้ยแล้วว้าว ไอ้ไรอยู่ กูเหล็กเลิกเลิกกันทำเหล็กไปดิ โอเคแค่นี้ต้องตามเรื่องตามเรื่องตามเรื่อง ไม่ต้องลึกเลยวะ คือได้อาวุธสวรรยา ได้อาวุธสวรรยาไม่บังใจจะไปปราบจาก ตัวปนา นำปีต่างช่องตอนนี้มุงนา นาปีเออรีบใครกล้าแล้วไปเจอหน้าอยากซ่าตีใจป้าตะนอง มาตะเอ้ยเมืองเออตีใจป้า มนุษย์นี่วะ เป็นใครจากไหนแล้ววะ นั่งคุยกันก่อนสิ หน้าเมืองหน้าทองมาทางนี้ก่อนครับมาทางนี้ก่อน มาตะเบิงเออผมเล่นเล่นโยกกันแล้วเลย โอ้ยตายโอ้ โอ้ยตายโอ้ยตายโอ้โอ้ยตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยไร มาประสานผ่านปอบ เอ้ยเออปกกระปัก มาประสานผ่านปอบประสบปัก จอมอยากมีความรองท่ามา เป็นใครจากใดแต่ไหนมา แจ้งกิจจาบอกเรา เราคราวจากวัง เป็นใครกันละวะ ฮะ สามตัวนี่กูจับแดกกันหมดเลย จับแดกเหรอ ฮะ อีกินเหรอ ฮะ เล่นคน พี่น้องครับขออนุญาตปักเตียงสักครู่นะครับ เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยเล่นต่อเล่นต่อ ไม่ร้อยเนาะ เป็นใครจากไหนวะ ไอ้นี่คน ไม่ใช่ใคร เต้นรู้จักเราไหมอะใครใครแยกใบเขียวๆไว้ที่ก็เรียกว่าตาใคร ไอ้นี่คน คนนี่ก็ไว้ใส่เคยเราเราเราดักว่าเรา เต้นเคยเห็นเคยคนหรือเปล่า เคยคนมันใหญ่ไม่เบามีขนยาวๆคุดคิดคุดคิด แม่บูบัด ดับก็เรา เป็นใครวะฮะไอ้ทั้งสองคนเนี่ย ทั้งสามคนเนี่ย ผมชื่อนรงค์เรื่องราวมาเป็นอย่างนั้นเป็นมาอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วไอ้แล้วไอ้ตัวตรงกลางล่ะ เออผมจีทองเรื่องนั้นมาประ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  เฉยอะแคบตะนั่งรุกเร็วนี่ อยู่ใจเลยเหรอ ท่านเป็นใครเหรอ กูเองนี่คือชื่อชื่อว่า ยักษ์โคตรขีดินฮะ ยักษ์โคตรขีดินตัวเดียวกันหรือเปล่าไอ้ที่ ทำเมืองรามาจักรนครชิบหายหมดอ่ะอ๋อใช่ <laughs> เออ โอ้ไอ้เปรตเอา มึงโรจักเลยต้องอย่าปีดองกูดิ ด่าเพ้อไปดิตอนเดียว กันรับตึกก็แตกจึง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 จึง ก็เตีย มือเอาตา ไม่ใช่พอรับยักษ์ตึกเก็บมันพอรับหรือว่างยี่เหลา ท่านยอมได้แต่ท่านท่านกลับไปประเทศของท่านเถอะอย่าอย่ามาสร้างความก่อกวนเลยผมขอร้องแล้ว ทำไมวะ กูจะมาจับ อีนางหงทองเนี่ยไปทำเมียกู มันเสือกอะไรของเรื่องของมึงวะ โครงการอะไรของมึงอ่ะ ไม่ใช่โครงการอะไรของผมหรอกแต่ว่าผมเป็นประชาชนในเมืองนั้น ผมต้องการที่จะให้ท่านยุติความอุบาทของท่านนักที เข้าใจหรือเปล่า ว่าพูดแบบนี้เนี่ย มันหมายความว่าอย่างไงอ่ะ ต้องการให้ท่านเนี่ย ผมต้องการให้ท่านเนี่ยกลับไปยังเมือง เข้าใจหรือเปล่า กูไม่เข้าใจเว้ย มันมันก็จะมึงมัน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 ไม่ต้องปักกัดปัดแม่ปรีด ท่านยอมกลับไปเถอะ นะ ผมไม่อยากฆ่าท่านหรอกว่า ฆ่าเหรอ ฆ่าจะฆ่ากูเหรอใช่ ถ้าท่านไม่ยอมกลับท่านเจอดีแน่ มึงมีอะไรดีวะ ก็ดูท่านดูนี่ซะก่อน ไอ้รอยอ่ะ หมายจิ้มควัน ไม่ได้หมายจิ้มควันเนี่ยที่ว่าผอมมึง ไอ้รอยอ่ะ ไอ้รอยขาวๆสิ ไอ้รอยขาวๆเนี่ย ท่านยอมได้แต่ท่านกลับวังได้แต่ท่านกลับเมืองไป ถ้าท่านไม่อยากตายอ่ะ ลองดูเถอะไอ้มนุษย์ตัวแค่นี้แหละมันจะสู้ยักษ์อย่างกูได้ ฮือมันโมโกรตา มานโมโกรธาที่มันเข้ามาท้าทาย ว่างทำลาย องค์ยักษ์ประยูนอง นรงนายจับควัน ตอนนี้ไม่ประมาทตนละยอดคนลายฆ่ายักษ์ ท่านยอมกลับเถอะ ผมไม่อยากฆ่าท่านหรอกผมไม่อยากทำเวรหรอก มึงแน่จริงมึงเข้ามาสู้กูดิวะฮะ กูอยากรู้นักว่า ไอ้มนุษย์ตัวกระเปียกเล็กๆแค่นี้มันจะสู้ยักษ์อย่างกูยังไงได้ได้ยังไงวะ ลองดูนะแม่งมาสิ โอ้ย นาโบนาครอบรอบรอบตัวโกทำอะไรตัวไว้แล้วตี เอาลุงเอาเอาลุงเอาลุงเอาลุงเอาเอามาได้แล้วมาได้แล้วมาได้แล้วเอาเอา มาได้แล้วมาได้แล้วเจ็บแผลไปไว้เจ็บแผลไปไว้ ไอ้เบื้องที่หลังตาแล้ว ไปไปไปช่วยน้องลงช่วยน้องลง โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยกระทำอะไรกู ไอ้เปรตไอ้หมารอบกัด บาทุนขันนักแปรเปรต พี่น้องที่เคารพ ไอ้ยักษ์ตนนี้มันไม่รู้ซะแล้วว่าครับครับว่า ขวานคว้าที่ณรงค์ถืออยู่นั้น มันเป็นขวานคว้ากายสิทธิ์ที่สามารถฆ่าฆ่ามันได้โดยเฉพาะ ความประมาทเป็นเหตุครับ จึงทำให้ไอ้ยักษ์ตนนี้โดนขวานคว้ารามาโรน ตัดหัว จนขาดกระจาย พอขวานตัดคอ ขวานตัดคอคอขาดขาดชีวา อาสุรีชีพไว สิ้นตักเซย ประเดี๋ยวนึงขวานขวาลอยมาตันใด จานใจเห็นแล้วว่าตายดี จาดใจนำขวานขวามาตอนนี้ น้องนี่นำมัวอยากมาไม่เร็วเลย ชวนผีตั้งซ่อง ตอนนี้รีบกลากใครแล้วต้องไปกราบกรานศาลราชา เออพี่น้องที่เคารพครับตอนนี้ก็สมควรแก่เวลา เล่นั่งออกไปดังเกมนะพี่น้องนะ